ไม่เอาท่านแม่ ยังไงข้าก็ไม่แต่งอ่ะ
หลี่ถังลูกยังไงเจ้าก็ต้องแต่ง
ทำไมล่ะท่านแม่ ท่านพี่ของข้าอีกตั้ง11คน ไม่เห็นท่านแม่ไปบังคับให้พวกท่านพี่เขาแต่งงานเลย แล้วทำไมต้องมาบังคับข้าด้วย
แม่ไม่ได้บังคับเจ้าแต่ท่านพ่อเจ้าต่างหากล่ะท่านพ่อของเจ้าอ่ะมีสหายเป็นเจ้าเมืองทางเหนือเมื่อ30ปีก่อนท่านพ่อของเจ้าได้ไปออกรบทำสงครามเคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนสนิทคนนั้นจนเอาชีวิตรอดมาได้ต่างคนต่างได้เป็นเจ้าเมืองได้กลายเป็นคนของราชวงศ์ท่านสองคนก็เลยสัญญากันว่าวันข้างหน้าจะต้องให้ลูกของเราแต่งงานกัน
แล้วทำไมต้องเป็นข้า เป็นท่านพี่ก็ได้อะมีตั้ง11คนนะท่านแม่
เจ้าเองก็รู้นี่ว่าท่านพี่ของเจ้าทั้ง11คนน่ะแต่งงานกันไปหมดแล้วเหลือเพียงเจ้าคนเดียวนี่แหละ
โอ้ทำไมต้องเป็นข้าด้วยเนี่ย
เอาน่าหลี่ถังตอนนี้เหลือเวลาอีกตั้ง1 เดือนก่อนที่เจ้าจะอายุครบ20ปีระหว่างเนี้ยเจ้าก็ใช้ชีวิตเที่ยวเล่นให้เต็มที่ก่อนที่จะแต่งงานแล้วกันนะลูก
ไม่เอาท่านแม่ นี่ท่านจะให้ข้าแต่งงานกับผู้หญิงที่ข้าไม่เคยเจอ ไม่เคยรู้จักเลยงั้นเหรอ แม้แต่หน้าตาข้าก็ยังไม่ได้เห็นเลย ข้าเองอ่ะก็อยากแต่งงานกับคนที่ข้าเลือกเหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกันนะท่านแม่
เอ้ยแม่ก็เห็นใจเจ้านะ
ท่านแม่ ท่านแม่ช่วยข้าด้วยสิ ข้าไม่อยากจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ ที่มาเจอหน้ากันครั้งแรกก็คืองานแต่งเลยอ่ะท่านแม่
ถ้างั้นก็คงจะเหลือทางเดียวแล้วแหละ
ทำไงอะท่านแม่
เจ้าอ่ะก็ต้องหาผู้หญิงที่เจ้ารักหาด้วยตัวเองก่อนที่เจ้าอ่ะจะอายุครบ20ปีก่อนจะถึงวันแต่งงานถ้าอย่างนั้นอ่ะแม่จะช่วยเจ้าได้
แล้วข้าจะไปหาที่ไหน ข้าจะไปเจอผู้หญิงที่ไหนได้อะท่านแม่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกแม่จะพยายามหาผู้หญิงดีๆมาให้เจ้าเลือกหลายๆคนแล้วกัน
แล้วท่านแม่จะไปหาจากไหนอะ
เรื่องนั้นเจ้าไม่ต้องรู้หรอกเจ้าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะ
เออครับท่านแม่ โอ้ย
เอาหลี่ถัง และทำไมเจ้าไม่บอกท่านแม่ของเจ้าไปว่าเจ้าจะมาตามหาเอง
ข้าจะบอกท่านแม่แบบนั้นได้ยังไงอะขืนบอกไป เดี๋ยวท่านแม่ก็หาว่าข้าวุ่นวายไม่ช่วยข้าอีก
ถ้าเป็นแบบเนี้ย เจ้าก็ลองคุยกับสาวๆที่แม่เจ้าหามาให้ดูแล้วกันนะ
ข้าก็คงต้องทำแบบนั้นแหละ ข้าเองก็ยังไม่รู้เลยว่าข้าจะไปหาผู้หญิงจากที่ไหน มีเวลาแค่เดือนเดียวเนี่ย
เจ้าจะเครียดทำไมวะ ถ้าข้าได้เป็นลูกของราชวงศ์แบบเจ้าอ่ะ มีทั้งทรัพย์สินเงินทอง แถมแม่ก็หาเมียให้มาตั้ง6คน
นี่ฉิน นั่นไม่ใช่เมียของข้า เป็นเพียงผู้หญิงที่แม่ข้าอยากให้ศึกษาดูแค่นั้นเอง
ถึงอย่างนั้นก็เหอะ แต่ผู้หญิงทั้ง6คนที่แม่เจ้าหามาให้อะถ้าเจ้าอยากจะไปจิกกระดือกับนาง นางก็คงไม่ว่าอะไรเจ้าหรอก
เฮ้ยฉิน เจ้าก็เอาแต่คิดแต่เรื่องแบบนั้น ข้าเครียดอยู่เนี่ย เจ้าเห็นไหม ข้ามีเวลาแค่เดือนเดียว ถ้าข้าหาคนที่ข้าชอบไม่ได้ ข้าจะต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้
เอาล่ะอย่าเครียดอย่าเครียด เดี๋ยวข้าสั่งอะไรอร่อยอร่อยให้เองกินแล้วกันนะ
เอาสุรามาด้วยด้วย วันนี้ข้าจะเมาให้ปิ้นไปเลย
โอเคโอเค จัดไป เออน้องสาวน้องสาวมาหน่อยเร็วมานี่
ค่ะ รอแป๊บนะคะ
เร็ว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 ข้าสองคนหิวแล้วเนี่ย
ค่ะ พวกท่านรับอะไรดีคะ
ทีเนี้ยมีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาบ้างอะ
อืขึ้นหน้าขึ้นตาก็คงจะเป็นสิวอะค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ถึงว่าอาหารของเจ้าเนี่ยอะไรอร่อยบ้าง
เรื่องนั้นข้าเองก็ตัดสินไม่ได้หรอก ข้าเองอะก็อยากรู้เหมือนกันว่าอาหารของข้ามีเมนูไหนอร่อยบ้าง
เอาแล้วแบบนี้ข้าจะสั่งอะไรอะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นขอท่านทั้งสองคนช่วยสั่งอาหารของข้าทุกเมนู แล้วก็ช่วยชิม แล้วก็บอกข้าว่าเมนูไหนอร่อยที่สุด ต่อไปถ้ามีลูกค้ามาถามข้าจะได้ตอบลูกค้าได้
เออก็ดีนะถ้างั้นเอาหมาหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านี่มันจะฉลาดเกินไปแล้วนะ
<laughs> งั้นรอไปเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลีถังเจ้าไปชมนางทำไม
เฮ้ยเจ้าอะโดนนางหลอกแล้วแหละ
โดนหลอกตรงไหนวะ
สวัสดี
เออเออเออครับครับครับ
เออนี่ใครเนี่ยลีถัง
ข้าก็ไม่รู้แม่นางเป็นใครกันเหรอ
Hello I ชื่อว่าบาร์บี้โอ้ยเดินทางมาไกลขอนั่งแล้วกันนะ
อ๋อเชิญเชิญเลยแม่นางเชิญเลย
เออถ้างั้นเดี๋ยวข้าไปยืนรอตรงนู้นแล้วกันนะลีถัง
เดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นเจ้าอยู่กับข้าเอ้ยไอชิ้นเจ้าจะไปไหนเออ หวัดดีแม่นาง แม่นางชื่ออะไรนะ
My name is Barbie.
บาร์บี้ แม่นางเป็นคนที่ใดกัน
I am from ฝรั่ง I มาจากฝรั่ง
ว่าแต่ทำไมเสียงของแม่นางถึงมันได้
อ๋อ ขอโทษที พอดีข้าตัดมาทุกอย่างแล้ว เหลืออย่างเดียวกล่องเสียงยังไม่ได้ทำ
ฮะ
เดี๋ยวถ้าแต่งงานกับเจ้าแล้วเมื่อไหร่ข้าก็จะไปผ่าตัดกล่องเสียงจะได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวสักที
เออนี่ท่านไม่ใช่แม่หญิงแท้เหรอ
อืมข้าเป็นผู้หญิงสอง
อ๋อ แม่หาอะไรไม่ให้ข้าวะเนี่ย
ทำไม เจ้าจะบูลลี่สาวสองอย่างข้าเหรอ เจ้าบูลลี่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
แล้วยังไง พอเจ้ารู้ว่าข้าไม่ใช่หญิงแท้ เจ้าก็จะไม่คุยกับข้าแล้วงั้นเหรอ
คุยคุยสิ
นอกจากคุยอ่ะ มีพาไปทำอย่างอื่นไหม
เออทำอะไรเหรอ
เอาแล้วไอ้ลีถังเจ้าโดนระเบิดถังแน่
ก็ทำเหมือนคนเขาจีบกันน่ะ คนจีบกันเขาทำอะไรกันล่ะ
อ๋อนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วเดี๋ยวข้ากับเพื่อนจะไปส่งเจ้าบ้านแล้วกันนะ
โอ้ย เจ้าก็ต้องพาข้าไปเดินเที่ยวก่อน แล้วก็คุยกันไป ถ้าเกิดข้าโอเคอ่ะ เจ้าก็ไปเปิดโรงแรมให้ข้านอนกับเจ้า มันต้องแบบนี้ เข้าใจหรือไม่
อ๋อเอ้ย
ป่ะ งั้นก็โกกันเลยดีกว่า
ฮะเอ้ยไอ้ฉิงเจ้าตามข้ามาด้วยเร็ว
ทำไมต้องให้ข้าตามไปด้วยเฮ้ย
เออเร็วเถอะนะเร็ว
โอ้โหข้าชอบข้าชอบข้าชอบตรงนี้อุ้ยสวยสวย
สวยก็ดูไปก่อนเลยนะชิ้นชิ้น
อะไรอะไร
ข้าจะทำไงดีข้าไม่ชอบ
ทำไมอะลีถังข้าก็ว่านางอะหน้าตาสวยดีออก
เออหน้าตามันสวย แต่นางมีหนอนเหมือนข้านี่
อุ้ยของเจ้าหนอนนะของข้าปลาดุกนะเว้ย
โอ้ยไอ้ขิงเจ้าอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมข้าจะทำไงดีเนี่ย
โอ้ยถ้าเจ้าไม่ชอบนางอ่ะเจ้าก็บอกนางตรงไปเลยข้าว่านางเป็นฝรั่งไปอยู่เมืองอังกฤษมาตั้งหลายปีข้าว่านางอ่ะไม่คิดเล็กคิดน้อยหรอก
เจ้าว่าจะบอกตรงๆกับนางได้จริงเหรอ
เออได้อยู่แล้วเจ้าไม่ชอบนางเจ้าก็รีบไปบอกนางเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันทั้งคู่
เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวข้าจะลองดูแล้วกันนะ
อืมลองดู
<coughs> เออแม่นาง แม่นางบาร์บี้
เจ้ามีอะไรหรือว่าเจ้าอยากจะไปที่โรงแรมแล้วไปเลยก็ได้นะข้าก็พร้อมแล้ว
อุ้ยใจเย็นแม่นางคือว่า ข้าอยากจะขอพูดอะไรตรงๆกับแม่นางบาร์บี้เลยได้ไหม
ได้สิข้ามีวัฒนธรรมมาจากฝรั่งข้าชอบอะไรตรงๆไวๆเร็วๆชอบก็ไปจัดเอาเลย
เอ้ยเอาอะไร
ก็เอากันเป็นแฟนเลยไงแต่งงานเลย
อ๋อก็เรื่องนี้แหละแม่นางคือว่าข้าขอพูดตรงๆเลยนะข้าไม่ได้ติดเรื่องที่แม่นางเป็นสาวสองนะแต่พอดีว่าข้า ไม่ชอบแม่นางอ่ะข้าว่าเราหยุดคุยกันแค่นี้และต่างคนต่างกลับดีกว่านะแม่นาง
นี่เจ้ารู้ไหมข้านั่งเรือมาตั้งหลายวันจากเมืองฝรั่งเพื่อมาหาเจ้าแต่ข้ามาหาเจ้ายังไม่ถึงชั่วโมงเจ้าจะไล่ข้ากลับแล้วงั้นเหรอ
ก็ข้าไม่อยากให้เจ้ากับข้าต้องเสียเวลากันนี่เราแยกย้ายกันดีกว่าเนาะ
แยกย้ายงั้นเหรอฮะ
เอ้ยเดี๋ยว
เอา
มานี่
แม่นาง
เอ้ยเอ้ยรอ
มานี่
อย่า
ด้วยรอด้วย
มานี่หยุด
อย่าแม่นาง
แม่นางบาร์บี้
นะ
อย่า
หยุดนะ
อย่า
อย่าอยู่เถอะข้า
หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้พัน
หยุดเถอะ
ขอโทษแม่นาง
บี้
แม่นางบาร์บี้
โอ้โห
เออเกิดอะไรกันขึ้นอ่ะ
แม่นางแม่นางใจเย็นๆก่อนนะฟังข้าก่อน
เจ้ารู้ไหมข้าเสียเวลาขนาดไหน
นี่ไงข้าก็ได้บอกเจ้าเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะไง
ข้าอุตส่าห์มาตั้งไกลอย่างน้อยจัดกันสักทีก็ยังดีแต่นี่จะไล่ข้ากลับแล้วงั้นเหรอฮะ
แม่นางใจเย็น
เจ้ามันสมควรตาย
เอ้ยแม่นาง
เอ้ย
จูบกันต่อหน้าข้า รับไม่ได้
เออ นี่ เจ้า ข้าขอโทษ
เออเออ
ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าขอโทษเจ้านะเดี๋ยวข้าให้เงินเป็นค่าทำขวัญแล้วกันนะ
ไม่ต้องหรอก ข้าไม่เป็นไร
เออข้าขอโทษจริงๆว่าแต่ เจ้าชื่ออะไรอ่ะ
ข้าชื่อฮานะ
ฮานะ ฮานะจังเจ้ามาจากเมืองจีนเหรอ
อืม
เออฮานะจังยังไง ข้าขอโทษเจ้าจริงๆเลยนะที่ทำแบบนั้นไปอ่ะข้าไม่ได้ตั้งใจอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเจ้าอยากให้ข้าชดใช้ยังไงเจ้าบอกข้าได้เลยนะ
ไม่ต้องหรอก ข้ารู้ว่าท่านไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุอะ
นี่ไอลีถังข้าว่าเจ้ารีบกลับบ้านก็ดีกว่าก่อนที่ใหญ่บาร์บี้อะไรนั่นจะมาหาเจ้าอีกอ่ะ
เออรอแป๊บนะฉินเออแม่นางฮานะจังไงข้าขอโทษเจ้าอีกรอบหนึ่งนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าจะมาอุดหนุนอาหารของเจ้าบ่อยๆแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกท่าน ไม่ต้องคิดมาก
แม่นางฮานะมันจะไม่คิดมากได้ไงอ่ะก็นั่นอ่ะมันจูบแรกของมันเลยนะมันไม่เคยจูบใครเลย
ไม่ต้องพูด
นั่นก็จูบแรกของข้าเหมือนกัน
เอา
เออแม่นางข้าขอโทษนะ
อยากให้เธอฟังก่อนสิ่งที่ฉันจะบอกว่ารักเธอว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน จะไม่มี